ผม super comrade doge th นะ วันนี้เรามีเกม Bee swam simulator นะครับนะ โอเค ก็กลับมาเกมเดิมนะจาก part ที่แล้วนะ เดี๋ยวผมวางก่อนเลย ภารกิจก่อน โอเคเราค้างภารกิจเอาไว้นะครับ เก็บเดี๋ยวผม อันนี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมจำได้ไหม ท่านผู้ชมครับจำได้ไหมครับว่าถ้าเกิดมีผึ้งยี่สิบตัวเราจะไปแบบ ตรงค่ายมดตรงนั้นได้นะครับนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ นั่นนะครับ นั่นแหละ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะถ้าเราชนะเราก็น่าจะได้มดมันเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นแบบเพชรอะ เหมือนเขาคนนั้นน่ะอ่ะเนี่ยผู้ชมเนี่ยมีผึ้งด้วยอีมดนะครับ นี่ โหเขาโคตรเทพเลย นั่นน่ะนะครับคนสร้างก็อยู่ตรงนั้นนะผู้ชมนั่นน่ะข้างบนนะครับ ทีเดียวผม อันนี้ก่อน ทำภารกิจก่อนไปส่งแบ็คแบร์นะครับ เอ่อท่านผู้ชมครับ เอ่อ หมีแบบทุกๆหมีอย่างเช่นหมีแพนด้าตรงนั้นหรือก็ว่าแม่หมีตรงนั้นนะครับ แล้วก็ black bear ตรงนั้นนะครับ เอ่อเขาจะจะมีหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ คือแบบ black แม่หมีตรงนั้นเขาก็จะเลี้ยงผึ้งของเราแล้วเขาก็จะให้ไข่มาด้วย อย่างเช่น เอ่อ อย่างเงี้ยนะ กด silver egg gold egg diamond egg อย่างเช่น star egg อ่ะ บางทีถ้าเกิดเราทำไปอาจจะได้ mythic egg ก็ได้นะครับ ราคาหนึ่งพันสองโลเลยนะ ถือว่าคุ้มนะครับ ผมเอามาภารกิจนี้ผมจะไปซื้อของต่อ ซื้อตรงนั้นนะครับ ตรงช็อป โอเคนะครับ ทำภารกิจเสร็จแล้ว ดูก่อน หกร้อย honey เลยเหรอ แปดร้อย honey ไปซื้อแปดร้อย honey ก่อนนะครับ โอเค เยี่ยม ผมก็ไม่เคยไปรับ เอ่อ quest ของ panda bear ตรงนั้นนะครับ บอกว่าผมตั้งกราฟิกก่อน คือประมาณนี้ไม่รู้จะ lag หรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับนั่นอยู่ตรงนั้นรหัสเก่าผมมีผึ้งตั้งยี่สิบห้าตัวแล้วไปจนยอดสูงสุดตรงนั้นได้นะครับ น่าเสียดายมากเลยนะผู้ชม ให้น้ำผึ้งไปแล้วนะครับ ต่อไปผมจะไปรับตรง quest แม่หมีตรงนั้นนะครับ มาถึงแล้วรับเลย โอเคนะครับ เอ่อ Rise A B to level สองเขาให้ ให้ผึ้งของเราเป็น level สอง และ feed หนึ่ง treat to your bear to your bees นะครับ treat ก็ตรงนี้ปะ น่าจะใช่นะครับ treat จริงด้วย ฮันนี่หนึ่งร้อยโอเคนะครับ ในกระเป๋าเราก็นี่ครับ นี่ อู้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ปิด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  เอ่อ Nice B to level สอง เดี๋ยว เอาเออสองไปเลย ภารกิจเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม คิดนานเดี๋ยวตัดไปเลย ไม่ต้องดีกว่า โอเค ถ้าผึ้งเราเยอะนะครับเราก็จะจัดการ Ladybug ได้นะครับเนี่ย Ladybug level หนึ่งอ่ะ แล้วได้หนึ่ง ticket ด้วยนะครับ ticket ticket ทำอะไรได้นะขอดูหน่อย สะสม ticket ไปนะครับ แล้วก็รับ quest แม่หมีต่อ นะครับ ว้าว feed ห้า treat เลยเหรอ ห้า treat โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวผมตัดไปที่รังเลยดีกว่าเพื่อเร็วความเร็วนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมนี่มันคืออะไรเนี่ยลูกโป่งไว้ทำอะไรเนี่ย รู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมไม่รู้เพราะนี้มันอัปเดตหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ได้เข้ามานาน เนี่ยถ้าเพิ่งเราขึ้นเลเวลสองก็จะมีหมายเลขอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ภารกิจโอเค โอ้โหผมต้องไปเอาผึ้งอีกตัวหนึ่งอะให้มันกลายเป็นเลเวลสองอะไม่งั้นภารกิจไม่สำเร็จนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบอืม ก็ไม่พอด้วยนะครับไม่พอ ต้องไปเก็บไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมได้น้ำผึ้งหนึ่งพันเลยนะครับ เนี่ยครับเขาก็มี player คนหนึ่งนะครับเนี่ยเข้ามาตรงเนี้ยแหละผมก็ได้เงินหนึ่งพันแล้วทันทีเลย อืมก็ดีเหมือนกันนะฟรีของฟรีครับชม เนี่ยมีผมได้อยู่คนเดียวที่เดียวดิดูครับท่านผู้ชม โหเขาก็เทพเลยอะ ตั้งแต่ที่ผมมีผึ้งแค่ตัวเดียว โอ้ very epic นะครับ epic มากๆ epic สุดๆนะครับ คือผึ้ง เราจะได้ผึ้งอยู่นี่นี่ท่านผู้ชมผมลืมบอกเลยเนี่ยผึ้งของเราก็จะมีหมายเลขด้วยนะครับเนี่ยเลเวลสามตัวเนี่ยอยู่ตรงปีกของผึ้งเรานะครับ เดี๋ยววางไข่ก่อน นั่นแหละ ระดับคอมมอน มาฟาร์มเงินอีกแล้วใช่ไหมนี่ ผมชอบเกมนี้มากเลยเกมนี้โคตรดีอะผมแนะนำให้เล่นนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เกมไว้ด้านล่างนะและตังก็ไม่พอนะครับ และผมบอกข้อเสียอะไรอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดเราเก็บโคเลนได้เยอะแบบเยอะมากๆเลยสำหรับคุณอะ แล้วสมมุติว่าคุณโดน ladybug หรือว่าแมงมุมหรือว่าอะไรสักอย่างแบบแมลงเต่าทองอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณโดนตีตายใช่ไหมคือน้ำผึ้งของคุณอะจากแบบเต็มๆอะแบบเยอะๆอะหายน่าจะหายไปหมดเลยนะผมจำได้ผมเคยมีประสบการณ์นี้ มาก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวตัดไว้ โอเคนะครับตอนนี้ภารกิจก็สำเร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เดินไปเลยนะครับ ดูสินะครับว่าเราจะได้ไข่มาไหม ไม่ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะชอบกดไลค์กด subscribe นะครับ บ๊ายบายครับ